เนี่ยไม่อยากกินแล้วอยากกินเหล้าแล้วก็อ้างติดงานทีมงานหลอกกูมาปะเนี่ย
วันจันทร์นี่วันนี้วันอะไร วันนี้วันพุธ
หนังหน้าผมมันต้องทำอะไรอีกอะผมถามจริงๆดีอยู่แล้วนะเนี่ย ผมบอล BZ Gaming นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูไลฟ์สไตล์ของผมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ผมจะทำอะไรกันบ้าง แต่ตอนเช้าเนี่ยเราจะมากินกาแฟกันก่อน อันนี้คือร้านBackdrop อยู่ที่ลาดพร้าว 71 ครับผม stream 4 ทุ่ม แต่ระหว่างนั้นนะทำคลิปทำนู่นนี่นั่น ตื่นมาออกกำลังกายก่อนเลย ออกกำลังกายเสร็จปุ๊บ มานั่งแบบดูเพจทำ YouTube อะไรเงี้ย เสร็จประมาณทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่งนี่ก็ต้องไปนั่งเล่นกับเพื่อนไม่งั้นเพื่อนงอน แต่จริง ๆ ว่าจะเลิกเล่นกับเพื่อนละเหนื่อยก็ตอนแรกเรา stream ใช่ป่ะตอนแรกเราไม่ใช่คนหัวร้อนหรอก แต่ว่าแบบมันไม่มีคนดูอะนึกออกไหมเราก็ต้องทำอะไรให้มันแปลกๆหน่อยสรุปก็เนี่ยแหละ
ก็คือ จริงๆไม่อยากด่าเลยไม่อยากด่า
ก็อยากบ้าง แต่ว่าจริงๆไม่ด่าคน
แล้วลุงเห็นแล้วเชื่อไหม
ไม่เชื่อ แต่ว่าก็จริงๆ เป็นคนอย่างนั้นจริง สมัยก่อนเกือบทุกวันนะแทบไม่ได้พักเนี่ยไม่อยากกินแล้วอยากกินเหล้าแล้วก็อ้างติดงานบางทีแบบนัดเด็กไปที่ร้านอย่างเงี้ยบอกว่าติด stream แต่มันไม่ใช่ที่บ้านดุอร่อยนะคือจริงๆอะชอบทุกอย่างยกเว้นเป็นคนไม่ชอบแตงกวาดองอะแต่ว่ากินได้
แตงกวาทองครับ สามารถบอกว่าไม่รับได้นะร้านเราชื่อว่า Black Dog Coffee and Philly นะครับ เป็นร้านน้องใหม่ Specialty ครับ ก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนลองมาชิมเองนะครับ แล้วก็มีมุมถ่ายรูปสวยๆ เก๋ๆ หลากหลายมุมมากครับ ร้านตั้งอยู่ที่ลาดพร้าว 71 นะครับ เปิดตั้งแต่ 9 โมง ปิดประมาณ 5 โมงครับ เปิดทุกวันครับผมไม่มีวันหยุดครับ
ตอนนี้เราก็ออกจากร้านกาแฟมาแล้วนะครับ นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ผมแบบเอาโทรศัพท์จับกล้องถ่ายเองเนี่ยเกิดมาไม่เคยแม้ตั้งเซลฟี่ยังไม่เคยอ่ะคิดเอาเฮ้ยแต่ว่า vlog แรกผมก็รู้สึกฟินอยู่นะ มีสาวสองคนลงคลิปเข้ามาในรถ <laughs> อันนี้ ครีเอทีฟใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่
ส
บริษัทพี่นี้ขาดเลขาอยู่นะ เนี่ยสนใจไหม เงียบสนิท เราชอบจริงๆ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะครับที่ตึกแดงมีอะไรช็อปบ้าง แต่ว่าต้องดูก่อนว่าเราจะหลอกเอาเงินบริษัทมาได้กี่บาท มากันทั้งหมด 4 คน คนละ 2,000 น่าจะอยู่เนอะน่าอยู่ได้อีกแป๊บเดียวอะเดือนหน้าโดนไล่ออก โอเค ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าที่ตลาดมีอะไรบ้าง มันเงียบไปนะ
แล้วมันก็ ปิด
<laughs> แล้วทำไงอ่ะไปไหนต่อดีอ่ะสวนสัตว์ดุสิตนะอันนั้นก็ปิด
ยังไงข้างล่างไปดูข้างล่าง
เอาไปดูด้านล่างไปดูพระเหรอ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้จะได้เสื้อผ้าไหมมีใครเคยมาแบบจตุจักรวันธรรมดาไหมเนี่ยคือทีมงานกูบอกอยากจะให้กูมาช้อปปิ้งแต่ไม่เช็ควันก่อนอะแล้วกูทำไงเนี่ย ยังปิดหมดเดี๋ยวถามเขาแป๊บนึงนะว่าทางเข้า ขอโทษนะครับทางเข้าไปด้านในนี้ไปทางไหนเอ่ย ปิดหมดเลยเหรอครับ ปิดหมดเลยเหรอครับ ปิดหมดเลย
ไงเนี่ยไปนี่ออกไปนู่นเลยลูก
อ๋อได้ครับ
วันจันทร์นี่วันนี้วันอะไร วันนี้วันพุธ
ตายแล้ว ถ้าปิดหมดเลยอย่างนี้ได้ซื้อต้นไม้เนี่ย
ได้ทำอะไรบ้างก่อน
น่าได้ซื้อแค่ต้นไม้อ่ะ ไปลองไปดูโครงการ2 3 4น่าจะมีนะคือถ้าไม่มีกูได้ไปทำหน้าแบบร้อนๆน่ะ
A few moments later.
กล้องมาดูดิมันมีอะไรบ้างเนี่ยลองนั่งดูร้านกาแฟสักร้านยังไม่เปิดบะหมี่เกี๊ยวทั้งเจ้าเก่าเจ้าใหม่ปิดหมดร้านกาแฟ
อยู่โครงการ4
เต่าบินแหละ
ไม่เต่าบินเดินไปดูก่อน
ได้
เชื่อทีมงานหน่อย
ได้
ไม่ต้องมีสักร้านเลยเชื่อใจทีมงานอีก
จริงจริงปะจริงเนี่ยบะหมี่เกี๊ยวเจ้าเก่าเจ้าใหม่ปิดหมดเลยนะไม่ต้องดูดิ จะดูลองดูซอยนู้นไหมแต่ซอยนี้ปิดนะไม่มีกาแฟ
ไปได้อีก
มีเหรอนี่โครงการ2รับ4มีเหลืออีกกี่โครงการนะที่เราต้องเดินอ่ะ
มันมี30กว่าโครงการ
30กว่า แล้วนี่คือรายการล่าท้าผี มึงดูสิมีเหี้ยอะไรบ้างเนี่ยมาดูแม่งมืดไม่เปิดสักร้านทีมงานหลอกกูมาปะเนี่ยอันนี้พูดจริงๆนะไม่บอกก่อนได้ใส่ชุดฟุตบอลมาจะได้แบบเหงื่อมันออกขนาดเนี้ยแล้วนี่ให้กูใส่ชุดซะแต่งตัวดีๆมานะครับคุณบอล ตอนนี้นะครับเราก็ ออกมาจาก JJ Market แล้วครับ ไม่ได้อะไรเลยอ่ะไปเนี่ยเดี๋ยวเราไปทำหน้ากันดีกว่าหนังหน้าผมเนี่ยมันต้องทำอะไรอีกอ่ะผมถามจริงๆมันดีอยู่แล้วนั่นเนี่ยไหนลองคอมเมนต์ให้หน่อยสิว่าผมต้องทำอะไรอ่ะลองคอมเมนต์มาด้านล่างหน่อยอ่ะว่าคือหน้าดีอยู่แล้วต้องทำอะไรอ่ะอยากรู้จริงๆยังไงคอมเมนต์มาหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีนี้ หลังจากที่เหนื่อยมาทั้งวันนะครับวันนี้ผมก็มาถึงแล้วนะครับเบลล่าโกคลินิกครับผมจะมาเสริมหล่อที่นี่เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าหน้าผมต้องปรับปรุงอะไรกันบ้างตามมาเลยครับผม อย่าถ่ายถุงเท้านะ กูบอกแล้วว่าห้ามถ่ายถ้ากูเห็นนะ สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ผมอยากจะปรึกษาครับผมเป็นสตรีมเมอร์พอดีผมพักผ่อนค่อนข้างน้อยครับมีความเครียดนิดหน่อยโดนแสงจากจอคอมพิวเตอร์เยอะผมไม่รู้ว่ามันมีผลกระทบอะไรกับหน้าเราบ้างหรือเปล่า
อันนี้น้องบอลเคยทำอะไรเกี่ยวกับผิวหน้ามาบ้างไหมคะ
ไม่เคยเลยครับไม่เคยเลย
ไม่เคยเลยโอเคถ้างั้นเดี๋ยวน้องบอลถอดแมสให้หมอโบดูนิดนึง
ไม่ครับ
เท่าที่ดูปัญหาเนี่ยก็จะเป็นปัญหาของผิวพื้นฐานนะคะ ก็จะมีปัญหาเรื่องของความชุ่มชื้นที่ขาดไปนะคะ มีสิวนะคะ แล้วก็มีรอยสิวนะคะ ที่เป็นปัญหาหลักๆนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่เคยทำอะไรเลย หมอโบแนะนำให้ดูแลเบื้องต้นก่อนนะคะ
ครับ
ก็อาจจะต้องเป็นโปรแกรมที่เข้ามาตอบโจทย์ในเรื่องของการลดรอยแดงนะคะรอยแดงรอยดำนะคะ แล้วก็รักษาสิวนะคะ หลังจากนั้นก็จะฟื้นฟูสภาพผิวนะคะ ให้ความชุ่มชื้นเติมวิตามินลงสู่ชั้นผิวนะคะทำให้ผิวหน้าดูสดชื่นขึ้น
ครับ
กระจ่างใสนะคะ แล้วก็ชุ่มชื้นค่ะ
และถ้าผมมีงบ10,000นี้ทำได้ไหมฮะ
โอเค น้องบอลมีงบอยู่ 10,000 บาทนะคะ
ได้ครับ
ก็หมอโบคิดว่าน่าจะจัดเป็นโปรแกรมที่เป็น multi treatment นะคะทำหลายหลายอย่างใน 1 ครั้งนะคะ หมอโบแนะนำเป็น
อืม
Skin Reborn นะคะ ใน Skin Reborn เนี่ยก็จะประกอบด้วยการเลเซอร์นะคะ ซึ่งหมอจะเป็นคนเลือกชนิดของเลเซอร์ให้น้องบอลนะคะนะเลเซอร์ก็มีตั้งแต่เลเซอร์ลดรอยแดงนะคะนะเพิ่มความกระจ่างใสนะคะฆ่าเชื้อสิว
อืม ครับ
แล้วก็กระชับรูขุมขนนะคะ ก็จะเลือกตามสภาพผิวนะคะ
อืม
หลังจากนั้นก็จะเป็นโปรแกรมผลักวิตามินลงสู่ชั้นผิวนะคะนะเป็นวิตามินเข้มข้นนะคะสูตรเฉพาะของทางคลินิกนะคะนะเราผลักด้วยเครื่อง
อ๋อ
Cryotherapy Ion Plus นะคะ ซึ่งจะทำให้วิตามินเนี่ยแตกตัวเป็นอนุภาคเล็กที่สุดนะคะ เพื่อจะได้ให้ลงสู่ชั้นผิวนะคะ ได้ซึมลึกมากยิ่งขึ้น หลังจากนั้นก็จะเป็นตัว Baby Blink นะคะ ตัวนี้จะเป็น meso นะคะ
อืม ครับ
meso ที่มี Antioxidant และก็ Growth Factor เข้มข้นนะคะ ที่จะช่วยกู้ฟื้นคืนความสดใสให้ผิวในฉบับแบบเร่งด่วนไปเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างคะคุณบอล
มันก็ใสขึ้นนะด้านหน้ามันแบบไม่แห้งแล้วอ่ะเฮ้ยตรงนี้ไม่แห้งจริงปกติแห้งอะชอบชอบเดี๋ยวรอยแดงๆนี่มันหายทีหลังใช่ไหมครับ
รอยสิวก็จะค่อยๆดีขึ้น
อืมดีเลยอ่ะ ยังไงก็ขอบคุณคุณหมอมากนะครับสำหรับวันนี้สอบถามนิดนึงถ้าสมมุติว่าลูกเพจผมเนี่ยอยากจะมาทำที่เนี่ยมีโปรโมชั่นอะไรบ้างครับผม
โอเคสำหรับ Skin Reborn นะคะที่น้องบอลทำนะคะนะก็จะมีโปรโมชั่นอยู่ตอนนี้มีโปรโมชั่นลด 50% นะคะแล้วก็ซื้อ
อืม
4 แถม 1 ค่ะ ซึ่งวันนี้น้องบอลก็จัดไปเลยนะคะ1แพ็กเกจซื้อ 4 แถม 1 ค่ะ
โหแปลว่า10,000 บาทนี่คุ้มมากเลยคือทำได้5ครั้งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็แต่ละครั้งมี3ทรีทเมนต์
ใช่ ก็จะมีเลเซอร์นะคะ แล้วก็มี Cryotherapy Ion Plus นะคะ แล้วก็เป็น Baby Blink นะคะ meso สูตรเฉพาะของทางคลินิกนะคะ แล้วก็พิเศษนะคะสำหรับแฟนเพจของ BZ Gaming นะคะ ก็เพียงแจ้งว่ามาจากเพจ BZ Gaming นะคะ หมอโบแถม Bella Signature Mask นะคะ มูลค่า 1,990 บาท ให้ไปลองเลยค่ะ โอเค Bella Glow Clinic นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนโชคชัย 4 นะคะ หน้าปากซอย 27 นะคะ เพียง search Google Map ว่า Bella Glow Clinic นะคะ ก็จะนำทุกท่านมาสู่ที่นี่เลยนะคะ เรามีสาขาเดียวนะคะ มีที่จอดรถบริการค่ะ
ยังไงครับ วันนี้ไปเสริมหล่อมาหล่อขึ้นไหมหน้าเหมือนเดิมไหมแต่มันขาวขึ้นจริงๆนะเนี่ย โอ้ดูดีขึ้นเลยอ่ะ อย่าลืมมาทำกันนะครับไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะ เดี๋ยวผมต้องกลับบ้านไปแต่งตัวแล้ว เดี๋ยวออกไปเที่ยวต่อ ใครอยากดูคลิปที่แบบว่าผมไปเที่ยวอะไรยังไง สาวเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ย คอมเมนต์ด้านล่างนะเนี่ยจะได้ทำต่อไงก็ขอบคุณตากล้องด้านหลังด้วยนะครับ ฮัลโหล ครีเอทีฟสุดสวย ไม่หันหน้ามามองหน่อยเร็ว อยากเนี่ยทำปุ๊บสาวปลื้ม ยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ thank you thank you เจอกัน